<coughs> oh, the um oh, President uh, uh, elected from last September. Kumara Kumara He has a very traditional name. Dishanayet. วัดอะไรเมื่อกี้เนี่ยใจนฮะเมื่อกี้นี่วัดอะไรชื่ออะไรวัดคงคาวัดคงคาอ๋อวัดเมื่อคู่นี้เราไปวัดคงคามานะคับวัดจารยานมาร์ทนจจยานินันทวัดคงคาเนสายันวัดไม่มีป้ายนาวัดแต่วัดนั่นะเออแปลกเคงเขคงรู้กันเลย วัดเราถ้าไปแล้วก็ต้องโดนแล้วไปในวัดต้องบอกว่าวิถีชีวิตของชาวเมืองศรีลังกา

<English> ลตุกล๊กตุ๊กเบป็นโอ้โหเเป็นสมัยค <c oughs> ิดนจัมีรูีันกับราลใหญ่มากไม่ยอมปัดเลยอ่ะแถวนี้จะน่าจะเป็นแถว นักการอยู่อาศัยสร้างกุลรวยแต่ขยะเปิดที่เดียวค่ายแบบนู้นเปิดที่ uh, เดียวนี่คือของจากจีนตุกตุ๊กสลังก์การและจุดสำคัญคนออิสรภาพอิสรภาพเพราะเราได้รับอิสรภาพ 1948, fourth of february delivery from British. So they wrote and gave the country to us from here. So the never period we made in फोटोज छब्रा रानी टू मेमोरियल टावर फ्रीडम फ्रॉम ब्रिटिश वी हैव अ फेस्टिवल हियर एंड द स्टैचू इज द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ श्रीलंका आफ्टर विक्टोर परिगर इट्स अ डीएच सेनानायक ओहो श्री सेनानायक द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ <laughs> good year, the uh, now we are the uh, president, but that time the highest position is the prime minister. Now our prime minister in Sri Lanka is a lady. She like has a graduate from a Sri Lankan local university and then graduated from Australia also. ô anh đọc của em nhé thì lắm ta que

I said it's a high residential area. All the rich people in Sri Lanka live in this area. So some of the houses that they are the about is luxury houses. security. Nampak ni. Nampak ni. Nampak ni. Nampak ต้นมาแต่ละต้นมาโคตรใหญ่เลยนีนก่ก็โอ้ยต้นมาแต่ละต้นตอนนี้น่า,ตตาจะกรมตำรวจเอมรม่งทหารกรมทหาร ร้านร้านขายเสื้อผ้าโอ้โหขายเป็นพุงพุงช็อบช็อบ Thirty minutes here, and after that we'll go for the supermarket. Supermarket. Ani, ini shop produk Sri Lanka, makan water. Shopping. Do shopping, lassi, kawan. the left hand side is again the China Chinese embassy. เราป็นมหาวิทยาลัยขณะนี้เราอยู่ในตัวเมืองคลัมโบประเทศสิลังกานะครับเพื่อเดินตัวจะขยายไปขึ้นอาจจะเป็นไปยังประเทศไทย मई बल सार्मेट चुप चूम करतंता है เรียนจำนี่เปล่ามีนักประวัดวัดในพระาตพุทธศตวนามีป้ายรถเมย์ป้ายรถทุกๆขายของโคกขล้คกคล้ รวมว่าหนึ่งระบบจารป้องกันความแฉมภาพแฉมมันเริ่มถอยลง สถาน,นะจะมีองค์พระพุทธรูปยังมีต้นไทร left side is a very famous c l u b c l u b i g h อตนยเปมือแคทนหีกาเยอะศิการมีอีกาเยอะ วัข <test> ้ามเลี้ยวโค้งข้ามเลี้ยวกลับมีการก่อสร้างด้วยรถบัสมีประชาชนหนาแน่นมาก ติดแสงอยู่โอ้เนี่ยสถาน,นีลงพลระเจรลตึกใหญ่มากลงพยาบาลของอองลัก 人家。In, um That 30 minutes we will stop for a supermarket. supermarket. If you want to buy Samahan, soap or chocolate or anything. Supermarket. Supermarket. อัดคงใจเย็นอัดคงใจเย็นอัดคงใจเย็นอัดคงอัดงอัดคงนักข่าวเปิดตัวเด็กตัวช็อปปิ้วันนี้ร้านเตรียมพร้อมนะฮิ

รถมาสามสิวันไม่เคยชนเก่งมากนะเทคนิคการขับรถแถวรีลังกากาฬยาีเล่นน้ำก็ขับนี่เหมือนที่เมืองโคลโม b ประเทศศีรังกาที่พัก เดินทางกลับมาที่สนามบินนะครัท่กํา็กำลังเยี่ยมอก,กลับโอก้่จะเดินทางาของผนครับคืนนเสียทุม่มก็ต้องเดงครับ